Let's speak English together.
วันนี้ครูจะชวนมาแต่งประโยคเกี่ยวกับทำไม หรือเมื่อไหร่นะคะ เช่น เมื่อไหร่คุณจะรักฉัน ทำไมคุณไม่รักฉัน ทำไมคุณรักเขา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าอยากรู้ตามคุณครูมาเลยค่ะ รูปประโยคที่1นะคะ ก็คือเป็นรูปประโยคคำถามที่ยังมาไม่ถึงเกี่ยวกับอนาคตนะคะ ประโยคที่1คือ When will you love me? When will you love me? เมื่อไหร่คุณจะรักฉัน ซึ่งรูปประโยคนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนคำว่า you เป็น I เป็น we เป็น they he she it ได้เลยนะคะ 2. When will you work? When will you work? เมื่อไหร่คุณจะทำงาน When will you teach? When will you teach? เมื่อไหร่คุณจะสอน When will you have lunch? When will you have lunch? เมื่อไหร่คุณจะทานมื้อเที่ยง When will you tell? เมื่อไหร่คุณจะบอก When will you get up? When will you get up? เมื่อไหร่คุณจะตื่น When will you go back home? When will you go back home? เมื่อไหร่คุณจะกลับบ้านนะคะ ดังนั้นนะคะอย่าลืมไปเปลี่ยนรูปประโยคนะคะ ลองดู ตอนนี้มาเป็นรูปประโยคที่2 Why do you love me? Why do you love me? ทำไมคุณรักฉัน นักเรียนสามารถเปลี่ยนคำว่า you เป็น I they หรือ we ได้เลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนคำกริยาก็จะเป็น Why do you work? Why do you work? ทำไมคุณทำงาน Why do you teach? Why do you teach? ทำไมคุณสอน Why do you play game? Why do you play game? ทำไมคุณเล่นเกม Why do you eat? Why do you eat? ทำไมคุณกิน Why do you pay? Why do you pay? ทำไมคุณจ่ายเงิน Why do you go to the party? Why do you go to the party? ทำไมคุณถึงไปงานเลี้ยง รูปประโยคที่ 3 Why don't you love me? Why don't you love me? ทำไมคุณไม่รักฉัน อันนี้เริ่มเป็นคำถามแบบในรูปปฏิเสธนะว่าไม่ ทำไมไม่นะคะพอเปลี่ยนคำกริยาก็จะเป็น Why don't you work? Why don't you work? ทำไมคุณไม่ทำงาน Why don't you teach? Why don't you teach? ทำไมคุณไม่สอน Why don't you read the books? Why don't you read the books? ทำไมคุณไม่อ่านหนังสือ Why don't you eat? Why don't you eat? ทำไมคุณไม่กิน Why don't you pay? Why don't you pay? ทำไมคุณไม่จ่ายเงินนะคะ Why don't you go to school? Why don't you go to school? ทำไมคุณถึงไม่ไปโรงเรียน ตอนนี้จะเป็นรูปประโยคที่ไม่ใช่ you ละจะเป็น he แทน ดังนั้นจะขึ้นเป็น why does นะคะ Why does he love her? Why does he love her? ทำไมเขารักเธอ Why does he work? Why does he work? ทำไมเขาถึงทำงาน Why does he teach? Why does he teach? ทำไมเขาสอน Why does he play game? Why does he play game? ทำไมเขาถึงเล่นเกม Why does he eat? Why does he eat? ทำไมเขากิน Why does he pay? Why does he pay? ทำไมเขาถึงจ่ายเงิน Why does he go to the party? ทำไมเขาถึงไปงานเลี้ยง อันนี้นะคะรูปประโยคเป็น he she หรือ it นะคะ ส่วนรูปประโยคที่ 5 เหมือนเดิมค่ะ เป็นรูปคำถามแบบปฏิเสธ ที่เป็นประธานคือ he she it. Why doesn't he love me? Why doesn't he love me? ทำไมเขาไม่รักฉัน Why doesn't he work? ทำไมเขาไม่ทำงาน Why doesn't he teach? ทำไมเขาไม่สอน Why doesn't he eat? ทำไมเขาไม่กิน Why doesn't he pay? ทำไมเขาถึงไม่จ่ายเงิน Why doesn't he read the books? ทำไมเขาไม่อ่านหนังสือ Why doesn't he go to school? ทำไมเขาไม่ไปโรงเรียน ค่ะก็วันนี้ขอจบรูปประโยค 5 แบบนะคะ เท่านี้อย่าลืมไปทำเป็นการบ้านนะคะ เปลี่ยนรูปประโยค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ